สวัสดีครับ อยู่กับช่องปันคุณทีวีนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ Fortune Town นะครับ Fortune Town อยู่แถว ถนนรัชดาภิเษกนะครับ มาก็มาง่ายนะครับ มาลงMRT พระราม 9นะครับ แล้วก็เดิน ผ่าน food court ผ่านอะไรมาเรื่อยๆนะอยู่ชั้น G เองหาง่ายครับ เขามีงาน เกี่ยวกับของเล่นนะครับ rare item เลยนะครับ แล้วก็มีคนแต่งชุดซูเปอร์ฮีโร่มาด้วยนะครับนี่เดี๋ยวเราเดินเรามาแล้วเราก็เดินค่อยๆดูในงานนะครับ งานนี้จัดตั้งแต่วันพุธที่ 8 กุมภาพันธ์ถึงอังคารที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับ นี่เขามี art gallery แสดง นี่อุ้ยเป็นของชิ้นเล็กๆน่าสะสมนะครับนี่ เนี่ยดูสิโอ้โซนนี้มันเป็นโซนแบบว่า ของเหล่านักสะสมเลยดูดิโอ้โห เด็กๆชอบเลย เด็กโตก็ชอบนะครับ อันนี้ Hot Wheel Hot Wheel แล้วก็เป็นรถ เยอะแยะเลยนะครับ โอ้ นี่ครับ งานนี้เขาจะพวกนักสะสมเนี่ยเขาจะเอามาโชว์ด้วยนะครับ เอามาอวดว่างั้นเถอะ <laughs> ใครมีอะไรแบบว่า โอ้โห ดูดิ ของสะสมหายากมากนะครับ นี่เขาบอกห้ามสัมผัสนะครับ ใครเป็นแฟนการ์ตูนอะไรก็ โอ้โห นี่มาเยี่ยมชมกันได้เลย นี่ การ์ตูน หน้าตากวนโอยทั้งนั้นเลยนะครับ <laughs> นะครับ เด็กโตเด็ก อย่างผู้ใหญ่อย่างเราก็ชอบนะครับนี่โอ้โห นี่ ของนักสะสมเลยหายากด้วย โหนี่เป็นแก๊งเหล่าอันธพาลเลยเหรอเนี่ย โอ้ดูสิ รายละเอียดเนาะเนี่ยสวยเลย มีหมวกมี โอ้เยอะแยะ ตัวเล็กๆอันนี้มาจากเกมสมัยก่อนนี่ อะไรนะสักอย่างอะยากุซ่าอะไรสักอย่างที่มาต่อยกันในเกมอะ แล้วก็พัฒนามาเป็นอย่างนี้ <laughs> สวยนะมีพวงกุญแจมีอะไรให้มีแบบให้เลือกซื้อด้วยนะครับ นี่ดูสิ โอ้ น่ากลัว เหล่านักสะสมเนี่ยชอบเลยดูดิแก้วกาแฟก็มี เฮ้ยอะไรเนี่ยให้นิ้วกลาง <laughs> อันนี้ก็เป็นโอ้หุ่นยนต์ตั้งแต่สมัย ยุคเก่าๆเลยนะเนี่ยสมัยเนี่ยโอ้เด็กๆนี่จำชื่อเรื่องไม่ได้ละ <laughs> แต่น่าจะมีแบบว่ารายละเอียดซะหน่อยเนาะให้เราดู ก็จะเป็นของเล่นสังกะสี นะ โอ้แค่นี้ก็หายากนะเนี่ยดิ นี่ โอ้ ในงานนี้เขาก็มีขายด้วยเนี่ยดูโชว์ เพียบเลย รถเล็กๆน้อยๆเนาะเด็กๆเห็นแล้วแบบเดี๋ยวไปดูที่ แล้วมีตู้กาชาปอง โอ้ยมีดนตรีด้วย โอ้ดี โอ้โหนี่ตัว เท่าของจริงเลย อันนี้เขาจัดเป็นวันแรกๆเลยนะครับนี่ โอ้ อาจจะเห็นได้ทั่วๆไปเนาะตามร้านอาหาร นี่เรามาดูในตู้โชว์นี้ โอ้พวกนี้เป็นของสะสมมาจากโรงหนังเนาะเขาได้โรงหนังแบบไปดูหนังแล้วแถม ดูดินี่โดเรมอนตัวนี้น่ารัก นี่เนาะเขาจะมีป้ายบอกด้วยสำหรับคนรักหนังต้องใช้เวลากว่า2 ชั่วโมงในโรงหนังนะ โอ้ เนี่ยนะ มีหลากหลายราคา นี่ เด็กเล็กเด็กโตนะ โอ้โหนี่ Terminator ครับ อันนี้แมวน่ารักน่ารักทำตาบ้องแบว <laughs> อันนี้วีนอมนะครับ โอ้โหเขาต้อง เสียเงินดูหนังแล้วก็ถึงจะได้ของสะสมพวกนี้นะเนี่ย มีโปเกมอนด้วย โอ้โหเพียบเลย ดูสิอันนี้เป็น โอ้ อ๋อเป็นงานฝีมือคนไทยนะครับ มีกระเป๋า
มีสองชุดแล้วนะ มีชุดจะมีคนทำ ก็เลยเอามาแต่ว่าที่ญี่ปุ่นมันทำเนี่ย
อ๋ออันนี้
ให้มันติดทำให้เลื่อยหมุนได้ที่มือหมุนได้มันติดให้หมุนได้สุดยอดเลย
โอ้กระเป๋าสวยๆงั้นเลยดงผีดุอ๋อ นี่พี่เขาทำมาใหม่นี่ ตัวนี้โอ้กระเป๋าก็สวยอันนี้ถ้าซักแล้วมันจะตกไหมเนี่ย <laughs> สวยเลย โลงแตก โอ้ เป็น งานนี้จัดยาวๆเลยนะครับ โอ้มีคนแต่งชุด <laughs> มี Jurassic Park นะครับ นี่ มินเนี่ยนนะครับ โอ้ โอ้ไม่ใช่เล่นๆเนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ย เขาต้องดู หนังแล้วเขาไปได้ที่ไหนมาในประเทศไทยไม่น่าจะแจกอย่างนี้โอ้โห โอ้ตรงโซนนี้ก็คือเป็นโซนแบบว่าของเล่นของสะสมของที่ฟอร์จูนรัชดาเลยนะครับนี่ อันนี้เป็นร้านที่แบบว่ามีอยู่แล้ว เนี่ยดูดิโอ้โห <laughs> พาเด็กๆมาได้ชอบเลยนะ อ๋อภายในงานก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ อยู่ตรงนี้อีกนิดนึง นี่ของสะสมนะเขาขายนะ390 บาท โอ้ เป็นแผ่น DVD ด้วย นี่แล้วก็มีพวกพี่ๆเขาเล่นดนตรีร้องเพลงแบบการ์ตูนนะครับ แฟนพันธุ์แท้เลย เนี่ยกล่องเขาเหมือนแบบขนมเลยเนาะแต่ที่ไหนได้มีรถนะ โอ้โทมิก้าเหรอ คารา199นี่เขามีประวัติด้วยอ่ะคนดังญี่ปุ่น นี่นะครับ โอ้โห เยี่ยม นี่ในงานนะถ้า คนรักของสะสมมาดูได้เลย นี่อันนี้ใช่ผีน้อยคิวทาโร่หรือเปล่า <laughs> เฮ้ยนี่เหมือน เอโกวาเลยเหรอ นี่ เกมตกปลาสมัยก่อนนะเก่าๆนะเนาะโอ้โห นี่แหละของรักของสะสมนะครับ อันนี้คือที่ฉีดก้นนะ โอ้ของเล่นสมัยก่อนๆนะเนี่ยเอา มาขายเนี่ยบอกว่าได้ราคาเลยนะ โอ้โห ดูนะครับ เนี่ยเยอะแยะเลยนี่มาดูเกมกดสมัยก่อน โอ้โหหาไม่ได้แล้ว สมัยเนี้ยนะมันต้องแบบว่าพวกนักสะสมจริงแล้วเอามาโชว์มาขาย รักแทบตายยังไง <laughs> เขาก็ต้องขายเนาะ โอ้ในกล่องเกมสมัยก่อน นี่ 2,500นะน่าจะยังใช้ได้อยู่โอ้โห นี่ตลับเกม Famicom สมัยก่อน180 บาทนี่เครื่อง Family เลย ชื่อ Family นะ แต่ข้อจริงแล้ว <laughs> ทำให้ครอบครัวแตกแยก <laughs> เพราะว่าเด็กหนีเล่นเกมหมด แม่นี่ต้องไปตามตี <laughs> อันนี้เอาชีวิตจริงมาเล่าให้ฟัง สมัยก่อนติดเกมมากนะครับ ชั่วโมง20 บาทมั้งแถวบ้านหนีออกมาเล่นเกมโอ้ <laughs> เสร็จแล้วก็โดนตี หันไปดู Family เครื่อง Family ก็จริงที่แปลว่าครอบครัวแต่จริงๆแล้วครอบครัวร้าวฉาน <laughs> เล่นเกมจน โดนพ่อแม่ไล่ตี <laughs> นี่นะใครสนใจมาได้เลยนะนี่เข็มกลัดสมัยก่อนนี่เกมแบบ เล็กๆน้อยๆนะถือว่าเป็นแบบโอ้โหเขาสะสมอะดูกล่องเกมดูพ่อดูหน้าพ่อเขา ดูดิ เซ็งเลยสมัยก่อน ฮาดี ดูนะครับนี่เดี๋ยวเราไปดูตู้นู้นเนาะ เนี่ยโอ้โห น่ารักน่ารัก ดูดิสมัยก่อนเนาะ พอมาดูสมัยนี้ก็ทั้งมีน่ารักน่ากลัว <laughs> แปลกดีแปลกดี เนี่ยเนาะมาดูโอ้โห เป็นเราเควียงทิ้ง ช่างกิโลขายแต่นี่เขาเก็บมานี่ยังเล่นได้ด้วยนะเนี่ย โอ้ Nintendo สมัยก่อน โอ้โหสุดยอด อ่ะเชิญชวนนะครับ งานมีตั้งแต่วันที่8กุมภานะครับถึง28กุมภาพันธ์นะครับ มาได้เลยนะครับนี่พี่ๆเขารออยู่ ของสะสมเยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วก็มี แต่งตัว แบบว่า เขาเรียกอะไร แต่งตัวมาร่วม ได้เลยเสาร์ที่คนน่าจะเยอะนะ เยี่ยมเลย นะครับโอ้โห ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ ให้กับช่องปันคุณทีวีด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อๆไปด้วยนะครับนี่เป็นไงน่ารักไหม ห้ามจับห้ามจับเนี่ย อ่ะสวัสดีครับ